โพสต์ซาร่าหลังห่างบุตรชาย นับเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับนักร้องนักแสดงชื่อดังไมค์ พิรัชต์ที่ล่าสุดมีข่าวว่าเจ้าตัวจะได้พบหน้าบุตรชายน้องแม็กซ์เวลล์หลังจากรอคอยมาเกือบปีทำเอาคุณพ่อไมค์ตื่นเต้นสุดๆ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยออกมาจากรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์โดยทนายกิ่งทนายของฝั่งซาร่าได้เผยเรื่องนี้ว่าตอนนี้ซาร่าได้พาน้องแม็กซ์เวลล์ขึ้นมาที่กรุงเทพเพราะโรงเรียนที่ภูเก็ตปิดเทอมประมาณ2สัปดาห์ และได้นัดกับไมค์ว่าจะให้น้องแม็กซ์เวลล์ไปทำกิจกรรมด้วยเพราะแม็กซ์เวลล์บอกว่าคิดถึงคุณพ่อเหมือนกันซึ่งเท่าที่ทราบมาวันที่ไมค์จะได้พบบุตรชายถ้าได้เจอกันก็จะเป็นการเจอกันในรอบเกือบปีและอาจจะได้พาแม็กซ์เวลล์ไปนอนด้วยที่บ้าน ซึ่งคนใกล้ตัวไมค์เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ไมค์ตื่นเต้นสุดๆส่วนเรื่องที่ซาร่าจะคัดค้านการถอนคำร้องของไมค์หรือไม่ทางทนายกิ่งบอกว่าจะให้คำตอบในวันที่2พฤศจิกายนนี้ซึ่งเป็นวันที่ศาลนัดไกล่เกลี่ยทั้งคู่ หากมีการพูดคุยตกลงยอมรับข้อเสนอกันได้อาจจะมีข่าวดีและไม่ต้องไปตกลงกันที่ศาลในวันที่2พฤศจิกายนนี้ งานนี้นอกจากคุณพ่อหนุ่มอย่างไมค์จะตื่นเต้นแล้วแฟนๆของหนุ่มไมค์และน้องแม็กซ์เวลล์ก็ตื่นเต้นที่จะได้กลับมาเห็นโมเมนต์พ่อลูกกันอีกครั้ง ซึ่งจากกรณีที่สาวซาร่าอดีตภรรยาของไมค์ได้ออกมายอมรับว่าเธอมีบุตรคนที่2เป็นน้องผู้หญิงชื่อเอมิลี่อายุ2เดือนพ่อของบุตรชื่อวาดิมอายุ20ปีเป็นนายแบบชาวยูเครน ตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่ประเทศจีนจากนั้นหนุ่มไมค์ก็โพสต์ได้ยาวหลังซาร่าออกมายอมรับว่าท้องบุตรคนที่2ซึ่งเขานั้นได้ถอนสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมกับซาร่า และเมื่อวานนี้ 19 ตุลาคม 2563 ก็นับว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อหนุ่มไมค์ พิรัชต์และซาร่าคาซิงกินีได้ตกลงกันว่าฝ่ายซาร่าจะพาบุตรชายน้องแม็กซ์เวลล์มาเจอไมค์ โดยทนายกิ่งทนายของซาร่าเผยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนที่ภูเก็ตของน้องแม็กซ์เวลล์ปิดเทอมประมาณ2อาทิตย์โดยได้นัดเจอกับไมค์ ว่าจะให้บุตรชายไปทำกิจกรรมกับพ่อรวมถึงด้านของน้องแม็กซ์เวลล์เองก็คิดถึงคุณพ่อเช่นกันโดยมีข้อตกลงระหว่างไมค์และซาร่าว่าสามารถพาน้องแม็กซ์เวลล์ไปนอนได้ด้วย1คืนและล่าสุดซาร่าคาซิงกินีเคลื่อนไหวแล้วถึงบุตรชายหลังจากห่างอกแม่ปมอดีตสามีไมค์ พิรัชต์รับน้องแม็กซ์เวลล์ไปค้างด้วย1คืน โดยสาวซาร่าได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะบุตรชายน้องแม็กซ์เวลล์กำลังเต้นอยู่ที่โรงเรียนสอนเต้นลงทาง IG Story ซึ่งนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ทั้งสองจะได้เคลียร์ใจกันโดยยึดบุตรชายเป็นหลักอีกทั้งงานนี้ทนายเจมส์ ทนายความฝั่งไมค์ก็ได้โพสต์แล้วหลังยืนเคียงข้างไมค์ พิรัชต์จนได้เจอหน้าบุตรชายเป็นครั้งแรกหลังเกิดดราม่าโดยทนายเจมส์ได้โพสต์ระบุข้อความว่า1คลิปหลายความหมายขอบรรยายด้วยภาพครับขอบคุณคนกลางและขอบคุณทีมงานอาจารย์ประมาณครับโดยทนายเจมส์ได้เผยคนกลางที่ช่วยเคลียร์เรื่องน้องซาร่ากับไมค์คือใครคนที่ปิดทองหลังพระมาโดยตลอดไม่เคยได้ประโยชน์อะไรทำด้วยใจล้วนๆคนคนนั้นคือพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเอง